เรามาดูคำทำนายของวันพุธกลางคืนกันบ้างนะคะ ใน 5 วันนี้คนที่เกิดวันพุธกลางคืน นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ มาเริ่มจากไพ่3ใบกันก่อนเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Knight of Wands ค่ะ ใบที่2นะคะ King of Swords ค่ะ ใบที่3นะคะ The Moon ค่ะ ก็หมายความว่าใน 5 วันนี้ของคุณนะคะ การงานของคุณโดดเด่นนะคะ คุณจะมีเรื่องที่จะต้อง ใช้ความคิดความสามารถของคุณนะคะ ในการทำงานนะคะ แต่คุณก็สามารถที่จะทำได้อย่างดีนะคะ คุณจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆได้นะคะ รวมไปถึงปัญหาที่เข้ามานะคะ คุณจะจัดการได้อย่างไม่มีปัญหาเลยค่ะ ของ อารมณ์นะคะ คุณอาจจะมีความวิตกกังวลกับงาน หรือเรื่องชีวิตต่างๆได้นะคะ แต่ก็ ต้องพยายามนะคะ มองโลกในแง่บวกไว้นะคะ จะทำให้ทุกๆอย่างนะคะ ดีขึ้นค่ะ จากไพ่3ใบที่เราจับขึ้นมานะคะ ก็ขอทำนายเลยนะคะว่า ใน 5 วันนี้ของคุณ นะคะ ไพ่3ใบนี้จะบ่งบอกว่า คุณนะคะ จะมีการงานที่ ค่อนข้างที่จะหนักนะคะ แต่มันจะแสดงความสามารถของคุณได้อย่างเห็นได้ชัดค่ะ อุปสรรคต่างๆที่เข้ามาพร้อมกับงานเนี่ย คุณก็สามารถจะแสดงฝีมือนะคะ ในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างดีนะคะ แม้ว่าคุณจะคิดว่า คุณเองนั้น จะทำได้หรือเปล่านะคะ แต่ไม่ต้องวิตกกังวลให้เยอะเกินไปนะคะ คุณสามารถทำได้แน่นอนค่ะ และ ถ้าเกิดคุณวิตกมากเกินไปนะคะ จะทำให้ส่งผลต่อสุขภาพของคุณนะคะ ทำให้คุณเจ็บป่วยได้นะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ